เดี๋ยวสิไปไส
เอ้า ก็ว่าสิให้ดอก
เออ ก็สิให้ดอก
ก็มาติล่ะ
เออ บ่ต้อง
เบิ่งข่าวก่อนนะ เป็นจั่งใดแน่ล่ะ ช่วงนี้ มีแต่ข่าวอันนี้ตัวนี้ เฮ้ย จักอิหยังเป็นอิหยังดอกเว้ย เงินก็แฮงน้อย แฮงอันนี้ แฮงแต่จะมาเกิดอิหยังเกิดขึ้นอีกน้านี่เนาะ โอ้ย ออกมาแล้วก็เมื่อย เฮ้ย ก็อย่าเถอะเว้ย พอมีอยู่ดอก พอได้ใช้อยู่ดอก
ซอย
เอ้า ว่าจั่งใดอ้าย
อยู่พอดี
ว่าจั่งใด
อ้ายมาขอยืมเงิน
เฮ้ย
ให้ยืมแน่ อ้ายสิให้ดอก
ฮะ
อ้ายสิให้ดอก
จะสิเอาไปเฮ็ดหยัง
อุ้ย เขาสิมายึดหม้อล่ะ บ่ได้เสียค่าไฟ
เจ้า
สิให้ดอก บ่หลายดอก 1,000 เดียว 1,000 เดียว
อัน สิให้ดอกอีหลีบ่
ให้ ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
คันว่า
คันเขาสิยึดหม้อเด้ อ้าย
คันว่าจั่งซั้นก็ได้อยู่ล่ะอ้าย
เฮ้ย ได้อยู่
ได้
โอ้ย บ่ผิดหวัง อ้ายว่าแล้ว เจ้าต้องให้อ้าย
1,000 แม่นบ่
1,000
บ่ยาก 1,000 บ่ยาก คันว่าสิให้ดอก เอาไป 2,000
โอ้ย
เอาไป 2,000 เลย
บ่ยาก
อย่าลืมเด้อล่ะ
มื้อใด บ่ลืม โอ้ย มื้ออื่นเงินออกนี่
มื้ออื่น
อ้ายคืน สิให้ดอก
โอเค อ้าย โอเค
รับประกัน สิให้ดอก
โอเค โอเค บ่มีปัญหาซั่น
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เขาสิยึดหม้อละ อ้ายสิไปก่อนนะ
ไป ไป อย่าลืมเด้อล่ะ อย่าลืมคำเว้าเจ้าของเด้อ
บ่ลืม อ้ายนี่บ่ลืม
ไปซั่น อยู่บ่อยู่ก็จะมีแฮง ไปเนาะ อ้ายบุญจันทร์ อุ้ย
มาแล้ว ซอย มาแล้ว
อ้าย
อยู่พอดี
เออ
อ้ายสิมาให้ดอกเจ้า พร้อมต้นเลย
พร้อมเลยบ่
แม่น
ไปซั่น
สิให้ดอก ฮะ มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว สิไปไส
เอ้า ก็ว่าสิให้ดอก
เออ ก็สิให้ดอก
ก็มาติ
เออ บ่ต้องไป บ่ต้องไป สิให้ดอก นั่งก่อน นั่งก่อน
ทางนอกเลยบ่
เออ นั่ง นั่ง นั่งนี่
วิ ข่อยอยากอายคน
บ่ เดี๋ยวสิให้ทางนอกเลย สิให้ดอกทางนอก
บ่ ข่อยอยากอายคน
บ่อยากอายเฮ็ดหยัง
เจอดอก มาเจ็บมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อิหยังอ้าย
เอ้า นี่ ไอ้ดอก 200
ดอก 200
200 นี่ต้นมัน นี่ต้นมัน
ต้นมัน
นี่ต้น นี่ก็ดอก 200
จะว่าสิให้ดอกเด้
เออ ก็สิให้ดอก ก็ให้นะนี่ดิ 200 พุ้น
บ่
มื้อเดียวหนึ่ง
จะว่าสิให้ดอก
ก็สิให้ดอกก็ให้นะนี่เด้
ดอกเงินนี่บ่
เออ ดอกเงิน ตัวสิเอาดอกหยังซั่น ฮะ ไปเมือก่อนนะ
เอ้า
เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิมายืม สิให้ดอกใหม่
ดอก 200 อุ๊ย มันคนละดอก อุตส่าห์ดีใจเบิด ว่าแต่สิได้ เฮ้ย หูสิบ่ให้ยืมดอก